ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะก็คืออาจจะเป็นหนึ่งวิดีโอนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนนะครับอยากรู้แล้วก็อยากให้พี่นะครับเนาะสอนโหลดมากที่สุดนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าหลายๆคนก็น่าจะรอคอยนะครับเนาะบางคนรอคอยจนถึงห้าปีกันเลยทีเดียวนะครับเนาะกับเกมนะครับเนาะ Ace Legend นะครับเนาะที่แบบว่าวันนี้นะครับเนาะมีการเปิดตัวมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะแล้วก็เข้าใน Play Store ในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะสามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะก็ถือว่ามีการเปิดตัวนะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็นการเปิดตัวที่แบบว่าโคตรอลังการนะครับเนาะแค่วันเดียวนะครับก็คือมีคนดาวน์โหลดนะครับเนาะเยอะมากๆนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่จะมาดาวน์โหลดให้ดูละกันนะครับเนาะแล้วก็จะมาบอกด้วยนะครับเนาะว่าต้องทำวิธีไหนนะครับเนาะเพราะว่าบางคนยังยังเข้าไม่ได้นะครับเนาะแล้วก็บางคนนะครับเนาะก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่าเกมเปิดตัวแล้วนะครับเนาะไม่ต้องไปเล่นเซิร์ฟอื่นแล้วนะครับเนาะก็คือพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าใน Play Store ในไทยนะครับเนาะก็คือเอามาวางให้โหลดแล้วนะครับเนาะไม่ต้องไปเล่นเซิร์ฟจีนแล้วนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับก็อันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับเนาะที่แบบว่าพี่อยากให้เข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะวันนี้นะครับก็มีการเปิดตัวแล้วก็เปิดให้โหลดเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะเมื่อก่อนนะครับพี่เล่นในเซิร์ฟแบบว่า beta นะครับเนาะแต่วันนี้ได้เล่นในเซิร์ฟจริงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะใครที่แบบว่ายังไม่ได้ดาวน์โหลดนะครับเนาะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่จะสอนดาวน์โหลดแล้วกันนะครับเนาะแล้วก็ใครที่ดาวน์โหลดวันนี้นะครับเนาะสามารถรับ จี ที อาร์ ได้แบบฟรีๆนะครับวงน้องพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าเป็นสาย จี ที อาร์ นะครับเนาะก็คือจะได้รับแบบฟรีๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องพี่ขอบอกนะครับเนาะว่าโคตรสุดนะครับเนาะก็คือถ้าเราอยากดาวน์โหลดนะครับเนาะก็ง่ายๆเลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยู่ในมือถือรุ่นไหนนะครับไม่ว่าจะเป็น Android นะครับเนาะหรือว่า iPhone นะครับก็จะอยู่ในร้านค้าทั้งหมดเลยนะครับเนาะส่วน Android ก็พี่จะโหลดนะครับเนาะในส่วนของ Android ก่อนละกันนะครับก็อยู่ใน Play Store นะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับผมเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าให้เรานะครับเนาะเข้ามาใน Play Store ได้เลยนะครับเนาะวิธีการดาวน์โหลดไม่ได้ยากเลยนะครับผมเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะให้เราพิมพ์ง่ายๆนะครับเนาะก็พิมพ์ชื่อเกมไปได้เลยนะครับเนาะเพราะว่าวันนี้นะครับเนาะเปิดให้ดาวน์โหลดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของฝั่งไทยฝั่งลาวนะครับเนาะโหลดได้ทั้งหมดเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะก็ให้พิมพ์แบบนี้ได้เลยนะครับเนาะ เอ ซี อี นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ Ace Legend นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็คือความจุนะครับอยู่ที่หนึ่งกิกกับห้าร้อยเมกะไบต์นะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะแค่มีการเปิดตัววันเดียวนะครับเนาะก็คือยอดดาวน์โหลดนะครับเนาะอยู่ที่ห้าแสนนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยครับเนาะยอดดาวน์โหลดอยู่ที่ห้าแสนดาวน์โหลดเลยนะครับเนาะแล้วก็การให้คะแนนนะครับเนาะก็คือ สี่จุดสี่ ดาวนะครับเนาะเรียกได้ว่านะครับก็คือแบบว่าคะแนนนะครับเนาะก็คือให้เยอะมากๆนะครับเนาะแค่เปิดตัวมานะครับก็ได้มาขนาดนี้แล้วนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็คือเปิดให้ดาวน์โหลดในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยหรือว่าเปิดให้ดาวน์โหลดใน Play Store ไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะไม่ต้องไปดาวน์โหลด เอ พี เค มาเล่นนะครับเนาะเพราะว่าจำพวกนั้นนะครับเนาะก็คือจะมีไวรัสนะครับเนาะติดมาด้วยนะครับอันนี้นะครับเนาะก็คือปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับวงน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากดาวน์โหลดนะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้แล้วนะครับเนาะเดี๋ยวเราไปชมวิดีโอดีกว่านะครับเนาะว่าจะเท่แค่ไหนนะครับเนาะโอ้โหนี่นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่ามีการใช้ skill นะครับเนาะมีการใช้ท่าไม้ตายเยอะแยะมากมายนะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็เอฟเฟกต์โคตรสวยนะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็มีรถหลากหลายมากมายให้เราเลือกนะครับเนาะนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าการแต่งรถนะครับเนาะแล้วก็การแต่งตัวนะครับมีทั้งสายฟรีมีทั้งสายเติมนะครับเนาะก็คล้ายๆนะครับเนาะ Street Drifter นะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับวงน้องก็ถือว่าคล้ายๆกันอยู่นะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยครับเนาะแล้วก็พี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าเราสามารถติดตั้งได้แล้วนะครับเนาะก็คือการติดตั้งก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็ติดตั้งได้ประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ไม่ยากอะไรนะครับเนาะก็ดาวน์โหลดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะขอเวลาดาวน์โหลดสักแป๊บนึงก่อนละกันนะครับเนาะเพราะว่าแค่กิกเดียวเองนะครับเนาะก็จัดไปเลยละกันนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องเมื่อเข้ามาในเกมนะครับเนาะก็คือแบบว่าพี่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับเนาะเมื่อเข้ามาก็ให้จะให้ล็อกอินนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากล็อกอินกับ Google นะครับเนาะก็สามารถล็อกได้ส่วนพี่จะล็อกอินผ่าน Facebook ละกันนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะเราก็สามารถเลือกล็อกอินได้นะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าล็อกอินได้ประมาณนี้นะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของเซิร์ฟนะครับเนาะก็นี่นะครับเนาะจะมีเซิร์ฟให้เราเลือกนะครับเนาะก็คือเซิร์ฟอื่นนะครับเนาะอาจจะเต็มไปทั้งหมดแล้วนะครับเนาะก็เหลือแค่เซิร์ฟนี้เซิร์ฟเดียวนะครับเนาะที่ยังไม่เต็มนะครับก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับเนาะล็อกอินเข้ามาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับวงน้องนี่นะครับเนาะเมื่อเราล็อกอินนะครับเนาะส่วนคนไหนนะครับที่แบบว่ามีปัญหาเข้าไม่ได้นะครับเนาะหรือว่ามีปัญหาเป็นยังไงนะครับเนาะให้คอมเมนต์ลงใต้วิดีโอนี้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมาตอบคลิปหน้าให้ละกันนะครับเนาะถ้ามีปัญหาแบบไหนนะครับเนาะคอมเมนต์ลงคลิปนี้ละกันนะครับเดี๋ยวพี่จะมาสอนบอกวิธีแก้นะครับเนาะว่าต้องแก้ยังไงนะครับเนาะให้เข้าเกมได้นะครับเนาะแล้วก็ไม่กระตุกนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าภาพโคตรสวยนะครับเนาะโอ้โหมีการแต่งตัวนะครับเนาะงั้นพี่ขอแต่งตัวสักแป๊บนึงก่อนละกันนะครับเนาะเพราะว่าการแต่งตัวนะครับเนาะพี่โคตรชอบเลยนะครับเนาะโอ้โหหน้านะครับเนาะก็จะประมาณเลยเลยครับเนาะก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะก็คือนี่นะครับเนาะผู้หญิงก็แบบว่ามีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับเนาะส่วนพี่ก็จะเอาแบบว่าเท่ๆสักนิดนึงละกันนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะออกแนวเกาหลีเกาหลีละกันนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้ครับเนาะเรียกได้ว่ารายละเอียดนะครับเนาะก็คือแบบว่าเขาใส่มาครบเลยนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของทรงผมดวงตาคิ้วนะครับเนาะแล้วก็ดังแล้วก็ปากนะครับเนาะสามารถปรับได้เลยนะครับเนาะชอบแบบไหนอะไรง่ายนะครับก็ปรับได้เลยนะครับเนาะเมื่อแต่งตัวเสร็จแล้วนะครับน้องๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะเขาก็จะสอนนะครับเนาะก็คือแบบว่าการสอนนะครับเนาะก็แอบเยอะไปนิดนึงนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะเขาก็จะมีนะครับเนาะก็คือแบบว่า master อะไรประมาณนี้ครับเนาะก็คือผู้เล่นใหม่นะครับเนาะกับคนที่เคยเล่นมาแล้วนะครับถ้าคนไหนที่แบบว่าไม่อยากให้เขาสอนนะครับก็เลือกเป็นตัวที่สองนะครับเนาะถ้าอยากให้เขาสอนนะครับก็คือเลือกเป็นตัวแรกนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะแล้วก็อันนี้นะครับก็เป็นชื่อของพี่นะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่อยากเล่นกับพี่นะครับเนาะก็ add มาได้เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะก็เป็นชื่อของพี่เองเลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่า เมื่อเราตั้งชื่ออะไรเสร็จแล้วประมาณนี้นะครับเนาะเราก็จะได้มาเลือกรถนะครับเนาะก็จะมีสามคันให้เราเลือกนะครับเนาะขั้นเริ่มต้นนะครับวงน้องก็จะมีสีฟ้าสีดำแล้วก็สีส้มตัวนี้นะครับเนาะก็แต่ละ skill นะครับเนาะก็คือแตกต่างกันไปด้วยนะครับเนาะก็คือ skill ตัวนี้นะครับเนาะก็คือจะเป็นทางด้านของรถแรงนะครับเนาะส่วนตัวนี้นะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของรถที่แบบว่าสามารถปรับล่องหนได้นะครับเนาะแล้วก็รถตัวนี้นะครับเนาะสามารถประมาณนี้ได้นะครับเนาะก็คือแต่ละ skill นะครับเนาะก็จะแตกต่างกันไปนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะส่วนพี่จะเลือกเป็นคันสีฟ้าละกันนะครับเนาะเพราะว่าพี่ชอบในความเร็วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องพี่เลือกเป็นสีฟ้าละกันนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าพี่ชอบมากนะครับเนาะเมื่อเลือกเสร็จแล้วนะครับวงน้องมันก็จะให้เราแบบถาวรเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะเราก็สามารถกดเปิดรถได้ประมาณนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นการเลื่อนขึ้นนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าโคตรสุดนะครับเนาะโคตรสวยเลยนะครับเนาะแค่รถเริ่มต้นมาก็สามารถรับได้แล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็มันจะสอนเยอะแยะมากมายนะครับเนาะเราก็ทำที่มันบอกนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็วันนี้นะครับเนาะถ้าน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาสมัครวันนี้นะครับเนาะก็คือสามารถรับรถ จี ที อาร์ ได้แบบฟรีๆนะครับเนาะก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่ารถ จี ที อาร์ นะครับเนาะถ้าเล่นในเซิร์ฟจีนะครับเนาะหากันให้ควักเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าไม่เข้ามาวันนี้ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับเนาะเพราะว่าวันนี้นะครับเราสามารถสะสมนะครับเนาะนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับที่แบบว่าเราสามารถสะสม point นะครับเนาะหรือว่าโทเค็นนะครับเพื่อมารับรถ จี ที อาร์ ได้แบบฟรีๆนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับวงเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าตอนนี้นะครับเนาะก็เป็นโปรโมชั่นสำหรับคนผู้เล่นใหม่นะครับเนาะก็สามารถดาวน์โหลดมาแล้วก็สามารถรับรถ จี ที อาร์ ได้แบบฟรีๆนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับวงน้องพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าโคตรสุดโคตรเฟี้ยวนะครับเนาะนี่นะครับเราจะได้มาเก็บโทเค็นตรงนี้นะครับเนาะเพื่อไปรับนะครับเนาะในส่วนของรถ จี ที อาร์ นะครับเนาะก็สะสมให้ถึง แปดร้อย โทเค็นนะครับเนาะเพื่อรับฟรีๆนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะที่แบบว่าขอบอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้ของฟรีแจกเยอะมากๆนะครับเนาะสำหรับการเปิดเซิร์ฟนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าโคตรสุดนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็มีกุญแจอะไรประมาณนี้นะครับเนาะที่แบบว่าให้เราเติมนะครับเพื่อมาสุ่มรถนะครับเนาะก็แต่ละค่านะครับวงน้องพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ามีแต่สุดๆทั้งนั้นเลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะแต่เราต้องได้ใช้เหรียญเติมนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่พี่โคตรชอบนะครับเนาะในส่วนของรถ จี ที อาร์ นะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรถนะครับที่เท่มากๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็นี่เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าพระเอกของเรานะครับก็จะเป็นทางด้านของ จี ที อาร์ ตัวแรงนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะแล้วก็ตัวแรงที่สุดนะครับเนาะตอนที่พี่เล่นในเซิร์ฟจีนะครับก็จะเป็นทางด้านของตัวนี้นะครับเนาะพี่จำไม่ได้แล้วนะครับเดี๋ยวพี่หาแป๊บนึงกันแล้วกันนะครับเนาะก็คือแบบว่าน่าจะมีอยู่ในนี้นะครับเนาะที่แบบว่ามีตัวแรงอยู่คันหนึ่งนะครับเนาะที่แบบว่า โคตรแรงเลยนะครับเนาะเวลาอัพเต็มๆนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าเกม Ace Legends นะครับเนาะวันนี้นะครับก็คือแบบว่าเปิดให้เล่นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากโหลดแล้วก็เข้ามาเล่นเหมือนพี่นะครับเนาะก็คือ สามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันได้แล้วนะครับเนาะวันนี้นะครับก็เปิดให้ดาวน์โหลดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะสามารถดาวน์โหลดใน Play Store ได้แล้วนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะถ้าคุณน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่ามีปัญหาอะไรนะครับเนาะก็คือคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะตอบคำถามให้ละกันนะครับอีกคลิปนึงละกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้นะครับเนาะว่ามีปัญหาอะไรยังไงประมาณไหนนะครับเนาะมันเป็นอะไรมันเป็นเพราะอะไรนะครับก็บอกมาได้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าวันนี้พี่มาสอนโหลดแล้วนะครับแล้วก็สอนล็อกอินนะครับเนาะแล้วก็สอนรับของอะไรต่างๆมากมายนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นเกมใหม่ที่เปิดตัวนะครับเนาะในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับก็จะประมาณเลยนะครับถ้าน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าชอบนะครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีด้วยละกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับก็เป็นทางด้านของคลิปวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับน้องๆบ๊ายบาย